สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อันเนี้ยแกะไปแล้วรอบนึง แต่ว่ายังไม่ได้มาอธิบายเนื้อผ้านะคะ อยากมาอธิบายเนื้อผ้านะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ซื้อมาก็ อยากจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ว่ามันคุ้มค่ากับ เงินที่เราจ่ายไปไหม ไอ้ของแต่ละชิ้นที่เราซื้อไปอะค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็น ผ้านะคะ แกะก่อน นี่ อันนี้จะเป็น เสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมให้นมนะ เสื้อคลุมให้นม เขาบอกว่ามันเป็นผ้าสะท้อนน้ำกันเชื้อโรคอะไรได้ด้วยนะ เวลาเราออกไปข้างนอกอะค่ะ เวลาเราคลุมลูกคลุมอะไรออกไปข้างนอกอะค่ะ อันนี้คลุมนะคะ เด็กได้ทุกโอกาส มีคุณสมบัติสะท้อนน้ำ ป้องกันทารกจากหยดน้ำได้ด้วยนะ แล้วก็ผ้านุ่มพิเศษเบาหายใจผ่านสะดวก จริงๆ นุ่มจริงๆค่ะ นุ่ม นุ่มมาก นุ่มมาก เดี๋ยวซักนะคะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็สารเคลือบสะท้อนน้ำนะคะ ผ่านมาตรฐาน อะไรอะ โอโกเทค และอะไร บลูดีไซน์นะคะ ผ้าสา เขาจะเป็นตัวนี้เขาจะเป็นผ้าสาลูนะคะ ผ้าสาลูสองชั้นแบบสวมคอนะคะ สำหรับอุ้มทารกก็ได้ หรือว่าตอนที่เราปั๊มนมก็ได้นะคะ อันนี้ นุ่มมากเนี่ยค่ะ มีลายมีอะไรตรงนี้ด้วย น่ารักอะ นุ่มนะคะ นี่ลองสวมให้ดู นะคะ เขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็สวม สั่งมาสองสี สวม สั่งมาสองสีนะคะ สวมเข้าไป แล้วก็ปั๊มนม แล้วก็ซ้อม <laughs> ให้นมลูก <laughs> อุ้มลูกนะคะ เวลาออกไปไหน อันนี้เป็นสีชมพู สีโอรสนะคะ สั่งมาสองผืน ตัวนี้ราคา 449 บาทนะคะ ผืนละ 449 บาท นุ่มคุ้ม อันนี้แนะนำคุ้มมาก นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่ง นะคะ อีกสีหนึ่ง ตัวนี้สีชมพู ตัวนี้สีเขียว เขียวมร เราจะเป็นมรกตนะคะ ก็ ได้สีเขียวมาด้วย สีเขียว สีเขียว คุณสมบัติก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นผ้าสาลูทอ2ชั้น แล้วก็เคลือบสารสะท้อนน้ำ สีเขียวก็น่ารักนะคะทุกคนนะคะ คงเป็นสีเขียวอ่อน หวานๆนะคะ เหมาะกับคุณแม่สายหวานนะคะ ใส่ให้ดูไหม นะคะ คลุมให้นม นะคะ ยังไงคลุมแบบนี้เลย เอ้ยแฮปปี้ว่าไงลูก มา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  มานี่มาแฮปปี้มา นี่คลุมแบบนี้นะคะ แฮปปี้มา ลูกสาว <laughs> ลูกสาวอ้อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมให้นมนะคะราคาเท่ากันนะคะ2ผืนนะคะผืนละ449เมื่อกี้ใช่ไหมคะอันนี้นะ ผ้าคลุมให้นมเสร็จไปแล้ว2ผืนชอบมากนะคะ ขอบอกว่าชอบมาก นะคะ ผ้าคลุมให้นมเสร็จไปแล้วมีอะไรต่อ อันนี้ที่ชอบอีกเหมือนกันนะคะก็คือตัวนี้เขาจะเป็น เรียกว่าผ้า พาดบ่า ผ้าพาดบ่าก็จำเป็นนะแอว่าเลือกนุ่มๆดีๆนะคะตัวนี้นะคะอันนี้420 บาทนะคะ420 บาทคุณสมบัติของเขาก็คือผ้าพาดบ่าสำหรับคุณแม่นะคะ มาพร้อมกับสายคล้องคอกันตกนะคะสามารถถอดได้นะคะตัวเนี้ย ถอดได้ด้วยนะคะเขามีกระดุมเป๊กให้เราถอด เห็นไหมนะมีกระดุมเป๊กให้ถอดด้วยเห็นไหมคะ ใช้เป็นผ้าคลุมกันเปื้อนสำหรับลูกน้อยหรือใช้เช็ดทำความสะอาดได้อเนกประสงค์เลยนี่นะคะตัวนี้นะคะ นุ่มพิเศษแห้งไวซึมซับได้ดีเยี่ยมแล้วก็ปลอด แฮปปี้อยากมีส่วนร่วม แล้วก็ปลอดจากสารเคมีนะคะเนี่ยก็วิธีใช้ก็ง่ายๆอีกเหมือนกัน คุณแม่สาธิต ยังไม่มีซ้อมนะคะแล้วก็พาดบ่าไว้แบบนี้นะคะ นี่วิธีการใช้ก็ พาดบ่าแล้วก็อุ้มลูกมาแปะไว้ จะบอกว่ามันนุ่มมากอ่ะ400กว่าบาทเหรอ420 บาทนะคะผืนนี้ อันนี้ซื้อของยี่ห้อ Baby and Co นะคะ Baby and Co ราคาเขาแอบแรงนิดนึงแต่ว่า คุณภาพมันก็มาพร้อมกับราคานะ นะคะเราไม่สวมเราก็ถอดก็ได้นะคะมีเป๊กให้ถอดด้วยนี่เห็นไหม สะดวกสบายนะคะราคากับคุณภาพก็ได้กันอยู่นะ400กว่าบาทอันนี้เป็นผ้าคลุมให้นมคลุมเราไว้แบบนี้ก็ได้ เสร็จไปอีกหนึ่งนะคะอีกหนึ่งพื้น อีกหนึ่งพื้นนะคะ ตัวต่อไป เป็นอะไรอ่ะอันนี้ลายเดียวกันอันนี้เขาเรียกว่าลายสายรุ้งนะคะผ้าคลุมนี้เรียกว่าลายสายรุ้ง ตัวนี้จะเป็น30x 30อันนี้คือผ้าอ้อม เนี่ยเขาจะมีแพ็คมาให้หมดเลยมันน่ารักอะ แบรนด์นี้ราคาแรงแต่ว่าคุณภาพเขา ดีนะแล้วว่าเนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็จะลายเดียวกันนะคะ ใช้เป็นอันนี้เป็นผ้าอ้อม หรือว่าผ้าห่อตัวก็ได้นะคะ เซตอันนี้ลายเดียวกันนะคะ สั่งมาให้มันครบเซตเข้ากับใส่เข้ากับเซตนะคะอันนี้น่ารักนะอันนี้ก็190นะคะ ผ้าอ้อมก็190 บาทนะคะผืนหนึ่ง190 บาท แล้วก็ มีอะไรอีกในเซตของเราอ๋ออยากนำเสนอมากเลยคือตัวนี้อันนี้ก็ผ้าอ้อมเหมือนกันนะถ้าแบบผืนเดียวอะค่ะจะราคา190 บาทนะ นี่ ขนาดก็คือ30 คูณ 30นะคะเนี่ยค่ะเขาจะลายกุหลาบนะลายกุหลาบเป็นผ้าอ้อมลายกุหลาบ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะที่สั่งมาก็คือชอบลายนี้แล้วก็เขาจะมีเซ็ตถุงมือถุงเท้าตัวผ้าอ้อม190แล้วก็เซ็ตถุงมือถุงเท้ากับหมวกเนี่ย ราคา600นะราคาก็ได้กันแหละกับยี่ห้อ ดังๆในห้างนะคะอันนี้ถุงมือถุงเท้านะคะแล้วก็มีหมวกด้วย หมวกอยู่ไหน อันนี้คาดผม แล้วก็อันนี้หมวกหยิบมาก่อนอันนี้หมวกนะคะ อันนี้เราจะไว้เป็นเซตออกจากโรงพยาบาลนะคะเห็นไหมคะลายเดียวกันเลยแล้วก็ผ้าอ้อมนะคะนี่น่ารักไหม เซตถุงมือนะคะถุงมือหมวกแล้วก็ถุงมือถุงเท้าถุงมือถุงเท้าเนี่ยก็600 บาทนะคะ ใครแบบสนใจผ้านิ่มๆเป็นผ้าสาลูนะคะนิ่มๆลูกไม่แพ้แน่นอนเนี่ยตามไปตำกันได้นะแนะนำค่ะอันนี้ที่เอามารีวิวก็คือประทับใจก็เลยอยากแนะนำนะจริงๆซื้อของเนี่ยซื้อมาหลากหลายอย่างมากแต่ว่าบางอย่างก็ไม่ค่อยประทับใจก็ไม่ได้อยากแนะนำเท่าไหร่นะคะอันนี้แนะนำเลยอันนี้190เซตนี้600นะคะ เท่าไหร่แล้ว <laughs> ก็หลายร้อยนะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะไอเทมอีกอันหนึ่งอันนี้รอลูกโตนิดนึงแล้วก็ไว้คาดผมนะคะไว้คาดผมตรงนี้นะแล้วก็ที่สำคัญมีของคุณแม่ด้วยไว้ใส่คู่กับคุณลูกนะคะ อันนี้ ที่คาดผมนะคะ ที่คาดผมคุณแม่นะคะ ใหญ่เลยใหญ่เลยอันนี้ที่คาดผมคุณแม่ เป็นโบนะคะสีเดียวกับของคุณลูกนะคะ อันนี้ทั้งเซ็ตก็ถ้าซื้อคู่ก็รู้สึกว่า300อันนี้มัน220กับ150แล้วราคาซื้อคู่320 บาทนะคะสองอันนี้320 บาท น่ารักไหม น่ารักนะ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นผ้าห่อตัว จริงๆไม่รู้ซื้อทำไมนักหนานะ แต่มัน <laughs> อันนี้ผ้าห่อตัวก็ คุณสมบัติของเขาก็เหมือนกันนะคะ ก็คือนุ่มพิเศษนะคะ ซึมซับได้ดีเยี่ยมแห้งไวปลอดภัยจากสารเคมีนะคะ อันนี้ 400 กว่าบาทผืนนี้ แต่อยากจะบอกทุกคนว่ามันนุ่มมาก นุ่มมากมายอ่ะ นุ่มมากมายเลยนะคะ เนี่ยใหญ่มากนะคะ เป็นผ้าห่อตัว 400 กว่าบาทผืนนี้นะคะ คือมันใช้ได้หลากหลายอะค่ะ เนี่ยนุ่ม แล้วก็ลายก็สวยด้วย นะผ้าก็นุ่ม ลายก็สวย นี่เป็นลายดวงจันทร์ เน้นเขียวกับชมพูนะคะ เนี่ยน่ารักน่ารัก นี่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 นะคะ อันนี้ก็มาเป็นแพ็ค ดูราคาก่อนนะ ขนาด 47 คูณ 47 นะคะ อันนี้น่าจะ 400 กว่าบาท อ๋อ ราคา 390 บาทนะคะ เป็นผ้าห่อตัวนะคะ แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็ลายกุหลาบเรายังมีอีกอันนึง เมื่อกี้มันเป็นผ้าอ้อม แต่อันนี้เป็นผ้าห่อตัวขนาด 47 คูณ 47 นะคะ คือก็จะผืนใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ ก็ราคาก็ 390 บาทนะคะ ใหญ่มาก อยากจะบอกทุกคนว่ามันใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ใหญ่มากๆ เอาเป็นผ้าคลุมคุณแม่ก็ได้นะ เป็นผ้าพันคอ ผ้าอะไรได้หมดเลย เนี่ยค่ะ สีน่ารัก มันเข้ากันมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เห็นไหมนี่ถุงมือ ถุงเท้า ใช่ไหมคะ มีหมวก แล้วก็มีผ้าอ้อม แล้วก็ผ้าห่อตัว บ้าไหมอะ <laughs> คือชอบไง เนาะ ลังนี้ 3,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเซตเหมือนกัน อันนี้เป็นเซตผ้าอ้อมนะคะ อันเนี้ยถ้าซื้อแยกชิ้นอะผ้าอ้อมมันจะตกชิ้นละ 190 แต่ถ้าเราซื้อแบบยกแพ็คอะค่ะ 3 ชิ้นก็ 550 บาท อันนี้ราคานะคะ กล่องละ 550 บาท มี 3 ผืน ก็ลายเขาก็จะอยู่ เขาก็จะแพ็คมาเลยนะคะ อันนี้ลายก็จะแบบโทนๆเดียวกันนะคะ เราก็เลือกว่าเราจะเอาลายโทนไหนนะคะ นี่มาแบบนี้ นี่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  เห็นไหมน่ารัก ก็3ผืน กล่องนึงก็มี3ผืนนะคะ อันนี้เป็นลายนี้ นี่อันนี้ขนาด30x 30นะคะ นี่น่ารักไหม ลาย นี่เป็นลายของเขา นะคะอันนี้ผืนที่หนึ่ง นี่ผืนที่สองนะคะ ลายก็น่ารักนะ แล้วก็ผืนที่สาม เขาก็มาเป็นแพ็คแพ็คละ550นะคะก็มีสามผืน นะคะ อันนี้สั่งมา2แพ็ค เพราะว่าสั่งแบรนด์อื่นไปแล้วไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะ ลายอันนี้ก็ลายที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ ลายที่สอง นะคะแล้วก็ลายที่สาม นี่สามลายสามสีสามลาย น่ารัก นะคะ อันนี้แกะออกมาเดี๋ยวจะได้ซักนะคะ ครบแล้วมีอีกอันนึง อันนี้ก็เป็นกล่องเหมือนกันอันนี้สั่งมา2กล่อง สั่งมา2กล่องนะคะ แกะกล่องก่อน กล่องนี้550 บาท มี3ผืนตกผืนละเท่าไหร่170กว่าบาท แต่ถ้าซื้อผืนเดียวก็190ซื้อเป็นกล่องดีกว่าคุ้มกว่านี่นะคะมี3ลาย3สี3ลายอันนี้ก็ เหมือนกันก็คือลายอันนี้จะเป็นโทนเขียวนะ คะ สีนี้ แล้วก็สีนี้ แล้วก็สีนี้มี3สี น่ารักทุกสีเลยนะคะ <laughs> มีอะไรอีกบ้างในกล่องของเรา เกือบ 4,000 มีอะไรอีกบ้างอันนี้ผืนนี้ดูไปแล้ว ครบแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณค่ะ